สวัสดีค่ะ พบกันกับสาระดีๆ จากหัวเทียน NGK และดิฉันสปาร์คเกิลกิฟค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหัวเทียนมีความสำคัญต่อประสิทธิภาพของเครื่องยนต์อย่างไรค่ะ หัวเทียนเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองนะคะ เมื่อมีการใช้งานจนถึงระยะที่กำหนดแล้ว หัวเทียนจะมีการสึกค่ะ และไปจนถึงไม่สามารถจุดระเบิดได้ ในระยะที่เขี้ยวหัวเทียนมีการสึกนะคะ จะทำให้เครื่องยนต์ค่ะมีอาการสะดุด และยังต้องทำงานหนักอีกด้วย เพราะฉะนั้นนะคะต้องเปลี่ยนหัวเทียนตามระยะที่กำหนด ไม่อย่างนั้นจะส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพของเครื่องยนต์อย่างแน่นอนค่ะ และสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.ngk-sparkplug.co.th แฟนเพจ Facebook Siam NGK sparkplug ค่ะ กลับมาพบกันกับสาระดีๆ จากหัวเทียน NGK และดิฉันสปาร์คเกิลกิฟได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ